ในโลกของเรานี้ยังคงมีเรื่องราวลึกลับอีกมากมาย นับตั้งแต่ครั้งอดีตกาลที่นักวิทยาศาสตร์พยายามแก้ไขปริศนา แต่ทว่าการไขปริศนานั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย และก็ยังไม่มีใครที่จะสามารถหาข้อสรุปที่ชัดเจน 100% ได้ มีเพียงแต่การตั้งสมมติฐานมากมาย ที่พยายามจะอธิบายถึงสิ่งเหล่านั้น และในวันนี้ครับ เราจะขอพาทุกท่านไปพบกับ 10 เรื่องราวที่เป็นปริศนา ซึ่งวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายได้ อันดับที่ 1 ถนนบิมินี ในช่วงทศวรรษที่ 1930 เอสกา เคซี นักพลังจิตชาวอเมริกันอ้างว่าในปีคริสตศักราช 1968 หรือในปีคริสตศักราช 1969 ซากปรักหักพังของอาณาจักรที่สาบสูญอย่างแอตแลนติสจะถูกค้นพบขึ้นในย่านบิมินีทางตะวันตกของเกาะบาฮามาส หลังจากนั้นเกือบ 40 ปี ในเดือนกันยายนปีคริสตศักราช 1968 บล็อกหินปูนปริศนาที่มีความยาวมากกว่า 700 เมตร ก็ถูกค้นพบใกล้กับพาราไดซ์พอยต์ทางตอนเหนือของบิมินี ลักษณะของบล็อกหินปูนรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อตัวเรียงรายกันยาวจนถูกตั้งชื่อว่าถนนบิมินีหรือบิมินีโรดโดยบางคนคิดว่ามันคือซากที่หลงเหลือของอารยธรรมเก่าแก่ที่มนุษย์ไม่เคยรู้จัก แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่ามันมาจากไหนหรือเกิดขึ้นได้อย่างไรกันแน่ อันดับที่ 2 โรคระบาดเต้นรำจนตาย ในเดือนกรกฎาคมปีคริสตศักราช 1518 ณ เมืองสตราบูแคว้นอานซัสซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมันจู่ๆนางโทรเฟียก็ได้ออกมาเต้นรำอย่างเร่าร้อนกลางท้องถนน และเธอเองก็ไม่หยุดเต้น จนกระทั่งมีคนอื่นๆเข้ามาร่วมเต้นกับเธอถึง 34 คนภายใน1สัปดาห์ และหลังจากที่ผ่านไป1เดือน ตัวเลขของผู้ที่มาเต้นกับเธอก็เพิ่มมากขึ้นถึง 400 คน โดยทุกคนเต้นติดต่อกันโดยไม่มีหยุดพัก จนกระทั่งหลายๆคนเริ่มอ่อนล้าและตายไปจากสาเหตุหัวใจวายและสมองขาดเลือดปรากฏการณ์ประหลาดนี้ยังไม่มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างชัดเจน โดยเอกสารทางประวัติศาสตร์และบันทึกทางการแพทย์ในสมัยนั้นได้ระบุไว้แค่เพียงว่าทุกคนที่ตายได้ออกมาเต้นรำจริง แต่ไม่มีใครทราบสาเหตุของการออกมาเต้นรำจนเสียชีวิตนั้น อันดับที่ 3 ชายผู้มาจากอนาคต ในปีคริสตศักราช 2003 เจ้าหน้าที่ FBI ได้จับกุมแอนดรูว์ คาร์ลสซิน ชายวัย 44 ปี ซึ่งทำเงินได้จากตลาดหลักทรัพย์มากผิดปกติ โดยเขาใช้เงินเพียงแค่ 800 เหรียญหรือ 26,000 บาทในการเล่นหุ้น จนทำให้เขามีเงินเพิ่มขึ้นเป็น 350 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 11,500 ล้านบาท โดยผ่านการซื้อขายที่มีความเสี่ยงถึง 126 ครั้ง และนั่นทำให้เขาต้องถูกจับกุมไปสอบสวนในที่สุด หลังจากที่แอนดรูว์ถูกจับ เขาอ้างว่าเขาได้รับข้อมูลเหล่านี้มาจากอนาคต โดยตัวเขาเองได้บอกว่าตัวเขาเองได้เดินทางมาจากอนาคตในปีคริสตศักราช 2256 ด้วยเครื่องไทม์แมชชีน แล้วหลังจากนั้นแอนดรูว์ก็ได้รับการประกันตัวโดยชายลึกลับด้วยเงินมากถึง 1 ล้านเหรียญหรือ 33 ล้านบาท ก่อนที่เขาจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ก่อนวันนัดศาลเพื่อขึ้นพิจารณาคดีเพียงไม่นาน อันดับที่ 4 แม่น้ำเดือด อันเดรส รูโซ เด็กชายที่ได้ยินเรื่องราวจากปู่ของเขาเกี่ยวกับตำนานแม่น้ำที่เดือดปุดๆอยู่ตลอดเวลา และเขาก็ฝันว่าจะได้พบแม่น้ำแห่งนี้เข้าสักวัน จนกระทั่งในปีคริสตศักราช 2011 เด็กชายอันเดรสได้เติบโตขึ้นจนกลายเป็นนักธรณีวิทยาของ National Geographic และได้มีโอกาสให้หมอผีท้องถิ่นคนหนึ่งเป็นไกด์นำทางพาเขาเข้าไปยังแม่น้ำลึกลับแห่งหนึ่งในป่าอเมซอน และสิ่งที่ทำให้อันเดรสประหลาดใจเป็นอย่างมากก็คือ อุณหภูมิของน้ำในแม่น้ำแห่งนี้สูงถึง 86 องศาเซลเซียส ซึ่งข้อสันนิษฐานเดียวที่ทำให้อุณหภูมิน้ำสูงขึ้นได้ถึงขนาดนี้ก็คือภูเขาไฟที่ตั้งอยู่ห่างไปไกลถึง 700 กิโลเมตร อันดับที่ 5 มหาวิหารใต้น้ำโยนากุนิ มหาวิหารลึกลับที่มีลักษณะคล้ายกับพีระมิดแห่งนี้ถูกกลุ่มนักประดาน้ำพบอยู่ใกล้กับเกาะโยนากุนิประเทศญี่ปุ่นในปีคริสตศักราช 1986 โดยมันเป็นวิหารขนาดใหญ่ที่มีถึง 5 ชั้น และนั่นจึงเป็นต้นเหตุของคำถามที่เกิดขึ้นมามากมายเริ่มตั้งแต่อารยธรรมโบราณที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายยุคน้ำแข็งหรือช่วง 20,000 ปีก่อนแห่งนี้เป็นผลงานของอารยธรรมใดกันแน่ทั้งที่ยุคดังกล่าวอารยธรรมของมนุษย์ที่เรารู้จักยังไม่ก่อกำเนิดขึ้นมาด้วยซ้ำโดยอารยธรรมของมนุษย์ที่ถูกยอมรับเกิดขึ้นมาเพียงแค่ 6,000 ปีก่อนเท่านั้นในขณะที่วิหารแห่งนี้มีลักษณะใกล้เคียงกับอนุสาวรีย์ต่างๆในอเมริกากลางและใต้เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นแอสเท็ก อินคา มายา นาสกา หรือแม้กระทั่งทฤษฎีที่ว่ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ก็ยังไม่ได้รับการยอมรับแต่อย่างใด อันดับที่ 6 รอยปริศนาในป่าอเมซอน หลังจากที่นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งได้ทำการศึกษาพื้นที่ในเขตป่าอเมซอน พวกเขาได้พบกับร่องรอยประหลาดที่เกิดขึ้นบนพื้นหญ้ามากมาย หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ทำการศึกษาเพิ่มเติมและพบว่ามีร่องรอยเหล่านี้มากถึง 450 แห่งทางตอนเหนือของประเทศบราซิลและโบลิเวีย โดยร่องรอยโบราณที่เก่าแก่ที่สุดมีอายุมากถึง 3,000 ถึง 3,500 ปี และจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีข้อสรุปว่าร่องรอยเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ทฤษฎีที่น่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือร่องรอยเหล่านี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมหรืออาจจะเป็นที่พบปะชุมนุมกันของเผ่าในพื้นที่มาตั้งแต่ยุคโบราณ อันดับที่ 7 แสงลึกลับจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว แสงที่เกิดจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวถือเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่ลึกลับที่สุดอย่างหนึ่งโดยตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1600 ได้มีบันทึกที่พิสูจน์ได้มากถึง 65 ครั้งเกี่ยวกับแสงบนท้องฟ้าที่เกิดขึ้นในระหว่างเกิดแผ่นดินไหว แต่อย่างไรก็ตามโอกาสที่คุณจะได้เห็นแสงจากแผ่นดินไหวนั้นมีน้อยกว่า 0.5% จากการเกิดแผ่นดินไหวทั้งหมด โดยมีทฤษฎีมากมายที่พยายามที่จะอธิบายถึงสาเหตุของการเกิดแสงลึกลับเหล่านี้แต่จนแล้วจนรอดตัวของนักวิทยาศาสตร์เองก็ยังคงไม่รู้สึกว่ามีทฤษฎีใดที่จะใกล้เคียงกับความเป็นจริงแม้แต่น้อย อันดับที่ 8 หญิงสาวที่ถูกแช่แข็ง 20 ธันวาคม ปีคริสตศักราช 1980 จีนฮิวเลียตกำลังขับรถไปที่บ้านของพ่อแม่เธอผ่านเส้นทางที่มีหิมะตกหนักในเขตแลงบี้รัฐมินนิโซตาจนกระทั่งรถของเธอไม่สามารถแล่นต่อไปได้เธอจึงตัดสินใจลงเดินไปยังบ้านเพื่อนของเธอที่อยู่ใกล้ที่สุดแต่โชคร้ายที่เธอดันหมดสติเนื่องจากอุณหภูมิที่เย็นจัดและนอนหลับไหลอยู่บนหิมะนานถึง 6 ชั่วโมงภายใต้อุณหภูมิ -22 องศาเซลเซียสก่อนที่เธอจะถูกพบตัวหลังจากที่จีนถูกนำตัวส่งไปโรงพยาบาลก็พบว่าตัวของเธอไม่มีสัญญาณชีพจรใดๆและผิวของเธอก็แข็งมากจนไม่สามารถฉีดยาใดๆเข้าไปได้ท่ามกลางการลงความเห็นของแพทย์ทุกคนว่าเธอน่าจะเสียชีวิตแล้วอย่างแน่นอนแต่แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเพราะหลังจากที่น้ำแข็งเริ่มละลายจีนเริ่มขยับได้เล็กน้อยและหลังจากนั้น3วันเธอก็เริ่มขยับขาของเธอได้และหลังจากนั้น6สัปดาห์เธอก็กลับมามีสภาพปกติได้อีกครั้งอย่างน่าประหลาดใจโดยจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีทฤษฎีใดที่สามารถอธิบายถึงการรอดชีวิตของจีนได้อย่างชัดเจน อันดับที่ 9 เรือผีสิงคาโรเอดิริง คาโรเอดิริงเรือใบพาณิชย์อเมริกันคือหนึ่งในเรือที่กลายเป็นเรือผีสิงที่โด่งดังที่สุดโดยมันถูกพบว่าลอยอยู่กลางทะเลในปีคริสตศักราช 1921 โดยที่ไม่มีลูกเรือแม้แต่คนเดียวบนเรือลำนี้ในขณะที่อาหารบนเรือนั้นยังคงอยู่ในสภาพปกติข้าวของส่วนตัวของทุกคนยังอยู่เหมือนเดิมแต่สมอของเรือทั้งสองข้างกลับหายไปพร้อมกับเรือกู้ชีพอีกสองลำทว่าทำไมจู่ๆทุกคนถึงหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหรือมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ต้องสละเรืออย่างเร่งด่วน เรื่องราวนี้ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงปัจจุบัน ยังไม่มีใครที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรือแคโรเอเดริงและลูกเรือทั้ง 11 คน การเผชิญหน้ากับพายุกลางทะเลก็ไม่น่าที่จะเป็นไปได้ เพราะเรือยังอยู่ในสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ อีกทั้งการหนีลงเรือเล็กท่ามกลางพายุนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ฉลาดเท่าไหร่นัก อีกทั้งในบริเวณจุดที่เกิดเหตุก็คือบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอันโด่งดัง จนกระทั่งภายหลังปรากฏว่ามีเรือลำอื่นอย่างน้อย9ลำสูญหายอย่างไร้ร่องรอยในช่วงเวลาเดียวกันที่บริเวณนี้อีกด้วยทำให้ปริศนาในเรื่องราวดังกล่าวยิ่งน่าสงสัยมากยิ่งขึ้น อันดับที่ 10 มนุษย์ฝน เมื่อคุณปู่ของดอนเด็กเกอร์ได้เสียชีวิตลงเมื่อปีคริสตศักราช 1983 ณ เมืองสตรัสบูร์กรัฐเพนซิลเวเนีย หลังงานศพเด็กหนุ่มเริ่มรู้สึกไม่สบายและเกิดอาการมึนงง และในเวลานั้นเองน้ำก็เริ่มหยดลงมาจากเพดานและกำแพงในห้องนั่งเล่น ทั้งๆที่ไม่มีท่อน้ำอยู่บริเวณจุดที่น้ำหยดแม้แต่น้อย และเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ทำให้ทุกคนมึนงงเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นทุกคนก็เริ่มเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งพยายามพาเขาออกไปอยู่นอกบ้าน โดยพาเขาไปอยู่ที่ร้านพิซซ่าแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้เคียง แต่สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆน้ำก็เริ่มหยดลงมาจากเพดานร้านพิซซ่า และเมื่อตำรวจพาเขาออกไปจากร้าน น้ำก็เริ่มหยุดหายไป
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอของวันนี้ ในครั้งหน้าหากคุณอยากให้เราทำเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ